ริงๆดิฉันเป็นสาวกแห่งการบำรุงปากมีเยอะมาก แต่มันจะมีความเหนอะหน่อยบนปากนิดนึง finish บนปากมันไม่ได้ดูสวย มันไม่ได้ดูแบบอ้าอะไรอย่างนี้ แบรนด์อาจจะแบบกูให้เยอะแล้วไง มึงจะเอาอะไรอะไรอย่างนี้นะ เราจะมาให้คะแนน lip oil ของตัวเอง แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันเหี้ยไปปะแล้วตะปิ้นกับหัวงง และอันดับที่หนึ่งได้แก่
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากับการรวม item อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหมวดการบำรุงริมฝีปากนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบติดบำรุงริมฝีปากมาก อาจจะไม่ค่อยได้เห็นในตอนนี้หมวดปากแห้งอาจจะเห็นกันในหมวดปากดีปากเสียกันบ่อยๆแต่ต้องบอกว่าดิฉันได้เป็นคนปากแห้งนะคะ แต่ดิฉันได้ตาตลอด วันนี้ก็เลยมัดรวมเอา item ที่บำรุงปากที่ใช้จริงๆที่ชอบทุกตัวนะคะ มาให้ทุกคนดูกัน แต่ก่อนอื่น คุณกดไลค์วิดีโอนี้แล้วหรือยัง กดไลค์เป็นกำลังใจให้ไอตาหน่อยนะคะ ใครติดตามใน YouTube นะคะ ก็กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง ใครติดตามใน Facebook ก็กดไลค์เพจแล้วก็กดติดดาวกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เจอกันต่อใน อี พี หน้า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  ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยมันรวมเอาตัวที่ตาชอบจริงๆเลยฉันเป็นสาวกแห่งการบำรุงปากมีเยอะมาก แต่อันเนี้ยเอาคัดที่ตัวที่ชอบและใช้บ่อยสุดๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีตัวไหนที่มันบงอ่ะมันอาจจะมีเอ้ยตัวนี้ดีมีข้อเสียแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่โดยรวมภาพรวมแล้วคือ love ทุกตัว เริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยอ๋อตัวเดตัวเดตัวเด แฟนๆเขาเยอะมากนะสำหรับตัวนี้ แล้วไอตาได้ลองใช้ไอตาก็ประทับนะ เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกที่เราจะมาเมาท์มอยกันก็คือหมวดความชุ่มชื้นและการกักเก็บความชุ่มชื้นนะหมวดนี้เนี่ยสำหรับตัว INGU ตัวนี้นะคะ Peptide Balm นะตารู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างมากเลย แล้วก็กักเก็บได้ยาวนานเลยทีเดียวนะคะไอเรื่องกักเก็บเนี่ยตาดูจากการที่เราทาไปแล้วมันไม่ใช่สวยแค่แป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีแรก แล้วระหว่างวันหรือตอนเย็นปากแห้งกว่าเดิม แต่ตัวเนี้ยก็คือทาแล้วมันชุ่มชื้นได้ยาวนานดี ไม่มีแห้งระหว่างวันตาให้หมวดนี้ที่ห้าเต็มห้าเลยค่ะ ในเรื่องของเนื้อลิปและ feeling บนปากเนี่ย อันเนี้ยแอบหักคะแนนเข้าไปคะแนนหนึ่งได้ที่สี่เต็มห้า เพราะว่าเนื้อลิปเนี่ยมันมีความเข้มข้น ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ประเด็นเข้มข้นได้ดิฉันไม่ติดค่ะ แต่มันจะมีความเหนอะหน่อยบนปากนิดนึง แล้วมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับชนิดผมยาวอยู่ดิฉันได้ไงออกไปข้างนอกลมพัดก็คือผมติดปากฉ่ำนะ แต่ก็หักคะแนนเข้าไปแค่หนึ่งเพราะว่า เนื้อลิปเนี่ยมันมีความเข้มข้นถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะแบบพอทาปุ๊บมันรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่บนปากจริงแต่ไม่ได้มีปัญหากับส่วนนั้นเพราะเราเราทาอะไรบนปากเราต้องรู้สึกถึงมันนะเออแต่ก็ให้คะแนนในความที่แบบพออยู่บนปากแล้วมันสวยสีมันน่ารักมันเป็นแดงๆใสๆมันดูแบบเออน่าดูสดใสขึ้นหมวดต่อไปความติดทนบนริมฝีปากไอตาก็ให้สี่เต็มห้าเลยแต่รู้สึกว่าเขาเกาะริมฝีปากได้ดีมันจะไม่ได้มีความแบบเป็นลื่นๆหรือว่าแบบบังเอิญอะไรมาแบบมือปัดโดนแล้วหายไปหมดเลยไม่ใช่แบบนั้นเขายังเกาะริมฝีปากได้ดีแต่ถ้าแบบเออทาไปนานๆแล้วหลายชั่วโมงระหว่างวันอาจจะมีแบบเออเขาอาจจะซึมเข้าไปหรือว่าอาจจะแบบเหมือนมันจางลงหรือมันไม่รู้ว่ามันติดไปกับอะไรนะนะแต่มันก็จะจางลงนิดหน่อยก็เลยได้สี่เต็มห้าค่ะราคานะคะตัวนี้เขาขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ บาทถ้าเทียบกับหมวดพวกบำรุงปากลิปบาล์มลิปมันอะไรเงี้ยก็ถือว่าราคาสูงนะคะไอตาก็เลยให้ที่สี่เต็มห้าแต่ทีเนี้ยราคาสูงแต่ทำไมให้เกือบเต็มเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับหมวดต่อไปก็คือเรื่องของ packaging เรื่องของ packaging เนี่ยต้องบอกเลยส่วนตัวไอตานะคะจะไม่ค่อยชอบหัวแพ็กเกจที่แบบมันเป็นหัวทาแบบนี้บีบแล้วก็ทาแต่รู้สึกว่ามันเป็นแบบวิธีการใช้ที่ค่อนข้างเก่าก็ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้ชอบตรงนี้ก็เลยหักคะแนนเขาไปหน่อยนึงแต่ก็ให้คะแนนในเรื่องของที่วัสดุที่เขาผลิตเนี่ยมันเป็นวัสดุที่สามารถนำไปรีไซเคิลหรืออะไรสักอย่างได้ตามไม่ได้อ่านเรื่องนี้อย่างละเอียดที่แบรนด์พูดถึงแต่เห็นแค่คร่าวๆแต่ก็รู้สึกดีเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยกระแสเรื่อง Green Beauty Clean Beauty มันมาแล้วแล้วก็มีแบรนด์ในไทยที่คำนึงถึงแล้วก็ตื่นตัวในเรื่องนี้ก็ดีใจที่เขาแบบนึกถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ๆให้แบรนด์บ้านเราเนาะก็เลยในเรื่องของ packaging ให้เป็นที่สี่เต็มห้าค่ะ รวมแล้วน้องคนนี้ได้ไปที่ สี่จุดสอง เต็มห้าคะแนนค่ะ เริ่มมาก็สร้างมาตรฐานสูงเลยนะคะตัวแรกเรามาพบกับตัวที่สองเลยค่ะต่อมานะคะเป็นตัวนี้คนดีคนเดิมนะคะเรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านของทุกคนก็คือวาสลีนบางคนอาจจะมีปุกเล็กปุกใหญ่แต่ปุกที่ตาใช้ประจำช่วงนี้ก็จะเป็นปุกเล็กนะคะเป็นรุ่น Lip Therapy นะคะเป็นสีชมพูชมพูมีกลิ่นหอมๆหน่อยๆความชุ่มชื้นและการกักเก็บความชุ่มชื้นในตาให้ห้าเต็มห้าเลยตารู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยทีเดียวนะคะสามารถกู้ริมฝีปากที่มันแตกๆได้ดีมากแล้วก็กักเก็บได้ดีคือชุ่มชื้นยังไงก็ชุ่มชื้นแบบนั้นแล้วก็กักเก็บได้ยาวนานเนื้อลิปและความรู้สึกบนปากเนี่ยตารู้สึกว่าเนื้อลิปเนี่ยเป็น feeling ที่โอเคทุกคนก็น่าจะเคยใช้เนาะเป็นพวกแบบปิโตรเลียมเจลของวาสลีนก็จะเป็นเนื้อลิปประมาณนี้มีความแบบว่าเกาะปากได้ดีมีความลื่นๆแต่ก็ไม่ได้แบบไหลๆลื่นๆจนเกินไป feeling บนปากก็รู้สึกว่าสบายปากดีแต่ตาขอหักคะแนนไปหนึ่งก็คือพอเราแบบซื้อแบบสีที่มันออกแดงๆเราคาดหวังว่าทาบนปากมันจะแบบเออดูสวยหน่อยแต่ปรากฏทาก็คือก็เหมือนทาสีใสทั่วไปมันก็ไม่ได้เห็นสีอะไรเลยไอเห็นสีไม่ได้ติดมากแต่แค่ว่า finish บนปากมันไม่ได้ดูสวยมันไม่ได้ดูแบบอ้าอะไรอย่างนี้แต่เขาก็อาจจะตั้งใจทำมาให้มันแบบก็เอาไว้ทาให้มันปากไม่แห้งไม่ได้เอาไว้ทาให้สวยอะไรเงี้ยแต่คือความคาดหวังของเรานะตอนนี้คือด้วยความที่ลิปในตลาดมันมีเยอะมากและทำมาดีมากและราคาดีมากมันมีหลายๆตัวที่มันทั้งทาแล้วชุ่มชื้นด้วยและกักเก็บด้วยและสวยด้วยตัวนี้เขาก็เลยแบบชุ่มชื้นกักเก็บแต่อาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นก็เลยได้ไปที่สี่เต็มห้าค่ะ ความติดทนบนริมฝีปากอันนี้ให้ ห้า เต็ม ห้า เลย ทาปุ๊บอยู่บนริมฝีปากเกาะริมฝีปากได้ดีไม่ไหลไม่เยิ้มไม่ย้อยไม่ไหลไปกับสายลมอะไรใดๆ ราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเขาขายนะ มันไม่ได้แพงเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนน แต่ไอตามองว่ามันมันได้น้อยอะแต่มันได้น้อยจริงๆป่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะ เจ็ด กรัม อุ๊ยก็ไม่น้อยนะ แบรนด์อื่นก็มีน้อยกว่านี้นะ อุ๊ยจริง ๆ ไม่น้อยนะ จริงๆดูดูแล้วดูจากปริมาณมันดูเหมือนจะน้อย แต่ว่าอันเนี้ย สี่จุดห้า กรัม อันเนี้ย เจ็ด กรัม อุ๊ยไม่น้อย แต่เราแค่รู้สึกว่าอยากให้มันดูแบบมาในรูปแบบที่มันดูเหมือนได้เยอะ เอ๊ะ แบรนด์อาจจะแบบกูให้เยอะแล้วไง มึงจะเอาอะไรอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็นั่นแหละไอตาก็ให้คะแนนไปที่ สี่ เต็ม ห้า เพราะว่าถ้าเกิดถูกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไอตาจะให้ ห้า เต็ม ห้า เลย เพราะรู้สึกว่าราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาที่ถูกมาก affordable สุดๆ ค่ะสำหรับแพ็กเกจไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนน เพราะว่าจริงๆ ภาพรวมมันก็ดูสวยดูมีความเป็น branding ของวาสลีนหรือ whatever แต่ว่าด้วยความที่สมัยเนี้ยมันมีลิปที่มันเป็นแพ็กเกจแบบต่างๆ แล้วมันใช้ง่ายมากกว่านี้เยอะเลย การที่เราใช้ลิปที่มันเป็นแบบเปิด แล้วต้องเอานิ้วควัก หรือต้องใช้ applicator ควักอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันแบบ สองพัน ไปแล้ว คือมันมีแบบใหม่ๆแล้ว แล้วก็สำหรับชะนีแบบ power power อย่างดิฉันก็คือบางทีก็ทำฝาหล่นมาเปิดมันก็ทำฝาหล่นอ่ะไปตามหา หรือว่าบางวันเล็บยาวก็อาจจะต้องแบบใช้เล็บในการสะกิดขึ้นก็ยากนิดหนึ่ง รวมแล้วน้องคนนี้ได้คะแนนไป สี่จุดสี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ถึงแม้ว่าจะติเขาบ่นเขาแต่เขาก็ได้เยอะอยู่ เขาก็ตัวตึงในวงการ ต่อมานะคะ เราขอคั่นรายการกันด้วยสปอนเซอร์ แต่เราจะมารับสปอนเซอร์เลยเทๆไม่ได้ หมวดลิปบำรุง สปอนเซอร์ก็ต้องเป็นอะไรคะ ลิปบำรุงปากจาก EYETA Beauty อ่ะที่บอกว่าเป็นสปอนเซอร์คืออะไร คือจริงๆไอตาก็ใช้แบรนด์ของตัวเองใช้ lip oil บำรุงปากของตัวเองโดยประจำแต่เราแบบเราจะมาให้คะแนน lip oil ของตัวเอง แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันเหี้ยไปปะมึงก็ต้องให้ของตัวเองเยอะอยู่แล้ว คือเราให้เยอะเพราะเรารักแล้วเราชอบแล้วเราอินกับมันจริง มันดีจริง เราก็เลยแบบเอาเป็นว่าของเราก็อาจจะไม่ต้องเอาไปแข่งคะแนนกับของอื่นปะต้องขอบอกกันเลยนะคะ ว่าดิฉันทำคอนเทนต์รวมสินค้าต่างๆเดี๋ยวจะซื้อมาเองอะไรมาเองทำคะแนนเองสปอนสปอนเซอร์ก็ไม่ได้มีเงินค่าตัดต่อค่าทีมงานมันก็มีก็ขอให้มันได้เงินจากการขายของตัวเองนิดหนึ่งนะคะเออดูดูกันไปนิดหนึ่งอ่ะเข้าเรื่องตัวนี้นะคะ น้องเขาเป็น lip oil คุณ lip oil คืออะไรแม่ มันก็จะคล้ายๆแบบอ่ะคล้ายๆลิปกลอสนั่นแหละ แต่ว่ามีส่วนผสมของสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติหลายๆประเภทนะคะ เวลาทาลงไปมันจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นริมฝีปาก ให้เอฟเฟกต์ที่มีความวาวๆบนปากจะมีสีอ่อนๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สีอะไร แต่สีที่ดิฉันใช้บ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นสี unscented ที่เป็นสีจางๆ กับสี watermelon น่าจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาในหมวดลิปบำรุงเนาะ ดิฉันก็จะเน้นใช้สีที่มันแบบไม่ค่อยเยอะนะ ดิฉันใช้ทั้งระหว่างวันใช้ทั้งก่อนนอน มันเติมความชุ่มชื้นปากได้ดีมาก อันเนี้ย I love เพราะ I เป็นคนปากแห้ง และสิ่งที่ชอบก็คือทาแล้วมันกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี ปากมันไม่แห้งระหว่างวัน อันนี้คือชอบ แล้ว feeling บนริมฝีปากก็คือดีไม่เหนอะหนะ feeling แบบ finish มันจะเป็นความฉ่ำๆวาวๆเหมือนเราทาลิปกลอสแต่มันไม่เหนอะหนะปาก มันเบาสบายปาก มากๆ ถ้าใครสนใจน้องคนนี้นะคะ ก็ไปตามตามกันได้ในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Line แอดของแบรนด์ TikTok Shopee Lazada รวมถึง Facebook Fanpage ของ EYETA Beauty แต่ต้องบอกว่าดิฉันใช้เองจริงๆ แล้วก็อินมากๆ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ แล้วดิฉันมี combo จะบอกว่าเวลาที่ดิฉันขึ้นเครื่องนานๆเวลาเรานั่งเครื่องบินเนาะมันจะอากาศแห้งมากไอตาชอบแบบทาลิปมันตื่นมาแล้วปากยังแห้งอยู่อะไอตาจะมีสูตรคือไอตาจะทาวัสลีนไปเลยหนึ่ง matte แล้ววัสลีนเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องความชุ่มชื้นสุดๆกับเก็บสุดๆ แต่จุดอ่อนของเขาก็คือ finish ไม่สวย สีมันไม่โดน มันไม่วาวดิฉันก็จะทานี้ก่อนแล้วดิฉันก็จะทาตัวนี้ทับ เพื่อให้ตัวนี้ยิ่งไปกักเก็บความชุ่มชื้นให้มันอยู่ยาวนาน แล้วก็ได้ finish ปากความฉ่ำนอนตื่นขึ้นมาคุณแอร์ปลุกมากินข้าวดิฉันก็สวยเอออันนี้เป็น combo ส่วนตัวของดิฉันนะคะอ่ะอ่ะไปไปไปต่อต่อต่อสปอนเซอร์ออกได้แล้วค่ะ มาต่อค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยของ Cathy Doll นะคะ ตัวนี้จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ Hyaluron Lip Mask คือดิฉันเนี่ยเป็นคนที่บำรุงปากไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืน ถ้าเป็นกลางคืนแบบใช้ชีวิตดูทีวีอะไรอยู่ที่บ้านชีวิตที่บ้านก็จะทาลิปมันหรือลิปบำรุงอยู่แล้ว แต่ก่อนนอนก็จะทาลิปมาสก์ทุกวันไม่เคยขาดเลย เพราะว่าถ้าวันไหนลืมทาปุ๊บแล้วเรานอนห้องแอร์ตื่นมาปากมันจะแห้งต่อให้มันไม่ได้แห้งถึงขั้นว่ามันลอกนะ แต่แค่มันแห้งนิดหน่อยมันก็ทาลิปไม่สวยแล้ว เพราะฉะนั้นนะก่อนนอนตาทาลิปมาสก์ทุกคืนไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโปรดค่อนข้างชอบนะคะ กับน้องคนนี้ แล้วเขาใส่ไฮยาลูรอน สองเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะสำหรับลิปมาสก์อะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลย ในเรื่องของความชุ่มชื้นและการกักเก็บความชุ่มชื้นในตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนเขาชุ่มชื้นดีนะคะ ชุ่มชื้นโอเคเลย อาจจะไม่ได้แบบเต็ม max to the max แต่ว่าโอเคมากเลยก็เลยแอบหักไป หนึ่ง คะแนนค่ะ หมวดเนื้อลิปแล้วก็ความรู้สึกบนปากเนี่ยเขาจะมีเป็นความแบบอธิบายไม่ถูกอะ่ะ มันน่าจะเป็นแบบเนื้อลิปอาจจะทั่ว ๆ ไปของพวกลิป sleeping mask แต่ว่ามันจะมีความที่นุ่มกำลังดี แต่ไม่นุ่มเสียจนมันหยืดๆบนปาก แต่มันก็ไม่ได้แข็งเสียจนแบบควักไม่ได้อะ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบทำเนื้อมาได้กลมกล่อมอยู่ตรงกลางกำลังดีมากเลย ในหมวดของเนื้อลิปและความรู้สึกบนปากไอตาก็เลยให้ไปที่ ห้า เต็ม ห้า คะแนน ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีกลิ่น แต่ไอตาไม่รู้ว่าสีม่วงเนี่ยเป็นกลิ่นอะไร bubble gum มีกลิ่นหอมแบบหวานๆ ซึ่งส่วนตัวไอตาไม่ได้แพ้น้ำหอมไอตาก็โอเค แล้วก็ joy กับกลิ่นเขารุ่นเนี้ยเขามีทั้งหมด สาม กลิ่นนะไอตาซื้อมาทั้ง สาม กลิ่นเลย แต่สีม่วงเป็นอะไรที่ตา joy สุดๆ โปรดสุดๆ ความติดทนบนริมฝีปากก็คือเวลาทาไปเนี่ยมันจะมีความแบบชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มๆ ลื่นๆ นิดๆ แต่พอมันลื่นๆนี้เราแอบแบบว้ายแล้วมันจะเกาะริมฝีปากไหมปรากฏเกาะดีนะ ทาไปก่อนนอนตื่นมาก็ปากนุ่มแล้วอาจจะมีแบบความแบบจางๆไปแล้วบ้าง แต่มันก็เกาะริมฝีปากได้ดีเลย ให้ไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ราคาตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แอบหักคะแนนเป็นนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆกระปุกดูแบบพอๆกับวัสลีนนะ แต่ว่าปริมาณเขาดูไม่ได้เยอะ มันหนาข้างใน เออตูดมันอาจจะตื้นนิดนึง ก็เลยแบบได้ไปที่ สี่เต็มห้าคะแนนค่ะ แพ็กเกจนะคะ ภาพรวมไปแต่ว่าน่ารักดี สีเนี่ยทำเป็นแบบสีออกกึ่งกึ่งพาสเทล แล้วก็เป็นขุ่นๆ แล้วก็มีแบบว่าสกรีนเป็นโฮโลยแต่ว่าออกแบบดีไซน์อ่ะน่ารัก แต่แค่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยไอตามไม่ได้ joy กับแพ็กเกจที่เป็นประเภทกระปุกเปิดอีกต่อไปแล้ว เพราะไอตามมองว่ามันสามารถสะดวกได้มากกว่านี้ อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สะดวกนะ แต่ตามองว่ามันสะดวกน้อยสำหรับไอตาเนาะ แล้วก็ในตลาดมันมีออกมารูปแบบต่างๆ มากมายหลากหลายท่าเนาะ ตัวนี้ก็เลยแอบรู้สึกว่ามันมีความที่สะดวกน้อยสำหรับไอตาสามารถสะดวกได้มากกว่านี้ได้ไปที่ สี่เต็มห้าคะแนนค่ะ รวมแล้วน้องคนนี้ได้ไปที่ สี่จุดสอง เต็มห้าคะแนนค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้เลยนะคะ THA Hya Plumper Lip Mask นะคะ ตัวนี้ก็คือเคยรีวิวในคอนเทนต์ก่อนๆมาแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเคยดูวิดีโอฉันทุกวิดีโอสักที่ไหนฉันก็หยิบมาเพราะว่าเป็นหนึ่งในลูกรักเลยหมวดความชุ่มชื้นและการกักเก็บความชุ่มชื้น เชื่อหรือไม่ใช่หรือเมื่อ หน้าตาดูกิ๊กก๊อกกิ้งกล่องแก้วแต่เขาชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตาใช้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว แล้วก็พกด้วยนะ พกเข้าไปข้างนอกทั้งที่เขาเขียนว่าเป็น lip mask แต่มาสที่นี้เขาไม่ได้เขียนว่าเป็น sleeping mask เพราะงั้นหมายความว่าก็มาร์กตอนไม่นอนก็ได้ อันนี้แต่คิดเอาเองอันนี้แต่มโนเองก็อยากมาร์กปากตอนไหนก็ได้ นั่งรถก็มาร์กได้อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเติมความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากได้ดี แล้วก็กักเก็บได้ยาวนานเลยแต่ชอบมากๆ แต่ตาแอบไปดูรีวิวของคนใช้คนอื่นตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบางคนบอกว่าไม่เห็นชุ่มชื้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวตาใช้ตาชอบนะตาเออ happy มาก ก็
Fake news เหรอคุณ fake news เหรอ
เอ อบางทีเราไปเห็นคนที่แบบเขาใช้แล้วไม่เหมือนเราเราอาจจะแบบ เอ๊ะเราใช้อะไรผิดตรงไหน แต่ whatever เอาเป็นว่าอันนี้มันเป็น opinion ของไอตาน้อย แต่ก็จะแบบว่าพยายาม express ความรู้สึกหลังการใช้ แล้วก็เราคิดเห็นยังไงก็เป็นของไอตาคนเดียวโดยส่วนตัว อุ้ยยังไม่ได้บอกเลยว่าให้คะแนนเท่าไหร่ พูดไปเรื่อย ในเรื่องนี้ให้ไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนน รู้สึกว่าชุ่มชื้นดีชอบ แต่มันมีอัดตัวอื่นที่มันชุ่มชื้นได้มากกว่านี้ เนื้อลิปและความรู้สึกบนริมฝีปาก อันนี้ให้ ห้า เต็ม ห้า เพราะว่าชอบชอบเนื้อลิปชอบความรู้สึกบนปาก มันมีความแบบมันเข้มข้นนะ แต่มันไม่ได้หนักเกิน แล้ว finish บนปากก็คือดูสวย คือสีมันอาจจะดูแบบว้ายเป็นสีชมพูหรอไม่จริงๆเนื้อลิปมันเป็นเหมือนชมพูที่มันอ่อนๆมากๆ แล้วทาแล้วมันดูปากสวยจัง ดู plump จัง ความรู้สึกบนปากก็ดี ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ลื่นเกิน ไม่ไหลเกินแบบอุ๊ยมันกลมกล่อมอ่ะ มันรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางกลมกล่อมนัวดีมากเลยให้ไปเลย ห้า เต็ม ห้า ความติดทนบนริมฝีปาก ตัวนี้ตาให้ สี่ เต็ม ห้า แอบหักไปหนึ่งคะแนน เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่ติดทน แต่แค่ว่าพอมันมีความเอฟเฟกต์ที่มันเป็นวาวๆเป็นไรอ่ะ บางครั้งเวลาแบบไปแอบกินนู่นกินนี่มันอาจจะมีหลุดไปบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ติดไม่เกาะริมฝีปากเลยเขาเกาะดี ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ ร้อยกว่าบาท แต่ละร้านขายไม่เท่ากัน ร้านหนึ่งบอกว่า ร้อยสิบเก้า ร้านหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันนี้ก็จะประมาณนี้ไอตาให้ราคาที่ ห้าเต็มห้า เพราะถือว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นราคาที่แบบ affordable มากๆ และแพ็กเกจอันนี้เป็นตัวตึงบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ดี แต่ก็เคาะมาแล้วแหละ ส่วนหนึ่งก็คือมองว่าแพ็กเกจภาพรวมสีฟ้าสีอะไรไม่สวยไม่ชอบ แล้วงงว่าปริ้นฝั่งนี้แต่จะให้วางยังไง เพราะถ้าวางเราต้องวางอย่างนี้ แล้วต้องปริ้นกลับหัว งง วางก็ไม่ได้ เพราะหล่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นมนมนก็คือจะวางก็วางไม่ได้จะยังไงก็ไม่ได้ แต่มีสิ่งที่ชอบแล้วมาหักล้างความคิดนี้ก็คือหัว applicator เป็นเหมือนแบบเหมือนเราทาลิปสติกลิปกลอสก็เลยแบบจริงๆมันไม่ได้ใหม่ แต่มันใหม่กับความ lip mask ก็เลยรู้สึกเฮ้ยจริงๆ lip mask ก็ใช้หัว applicator แบบนี้ก็ได้นี่ แล้วก็สะดวกดีด้วย ไม่ต้องเลอะมือ ไม่ต้องควักไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เอ้าเนี่ยง่ายสะดวกชอบจังเลยก็เลยให้ไปที่สี่เต็มห้าถามว่ามันมีจุดทั้งรักและทั้งชังในตัวเดียวอะทุกคน รวมแล้วน้องคนนี้ได้ไปที่ สี่จุดสี่ เต็มห้าคะแนนค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เคยพูดไปบ้างแล้ว ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างปลื้มแล้วก็ happy วันนี้ก็เอาหยิบมาพูดอีก เพราะว่าใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ตัวนี้ Lip It by Nizamani ในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะตาให้ที่ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเลย ชอบมากๆเลย อาจจะไม่ได้แบบชุ่มชื้นได้ที่สุด to the max แบบสำหรับคนแตกแห้งปากเลือดออกอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าค่อนข้างมากให้ที่สี่เต็มห้าค่ะ เนื้อลิปและความรู้สึกบนปากเนี่ยตาชอบความรู้สึกบนปากมากนะ เขาทำมาในรูปแบบแบบนี้ แล้วเวลาทา มันเหมือนเราทาลิปบาล์มลิปบำรุงทั่วๆไป แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบไม่ได้ดูหนาเกินไปหรือเบาเกินไป มันมีความลื่นๆบนปาก แต่ไม่ได้ลื่นเกิน ไม่ได้เป็นลื่นแบบเป็น lip water อะไรขนาดนั้น มันค่อนข้างสบายปาก แต่ก็ไม่ได้สบายเสียจนแบบไม่รู้สึกเลยว่าทาอะไรไป มันเป็น feeling ที่ชอบอะมันมีความลื่นๆแล้วก็หยุ่นๆหน่อยๆบนริมฝีปาก ตรงนี้ก็เลยให้ไปที่ ห้าเต็มห้าค่ะ ความติดทนบนริมฝีปากเนี่ยนะคะไอตาก็ให้ที่ ห้าเต็มห้า เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆอ่ะเวลาทาเขาไม่ได้แบบรู้สึกว่าเข้มข้นจ๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ว่าชอบที่ทาก่อนนอนตื่นมาปุ๊บ เฮ้ยเขาก็ยังมีลิปบางๆจางๆอยู่บนปาก มันไม่ได้ระเหยระหายหายไปกับอากาศอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาติดทนนะเขาเกาะริมฝีปากได้ดีเลยสำหรับราคาเขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นราคาที่ไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูกมาก มันมีถูกกว่านี้แหละในตลาดอ่ะ ก็คือถ้ามันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ถึง สองร้อย แต่ก็ให้ไปที่ สี่เต็มห้า คะแนนค่ะ แพ็กเกจเนี่ยให้ ห้าเต็มห้า เลย รู้สึกชอบ ชอบแพ็กเกจที่แบบมันเป็นแบบแท่งแล้วก็หมุนขึ้นมา คือมันไม่ได้ใหม่ แต่สำหรับวงการลิป sleeping mask lip mask อะมันก็ถือว่าใหม่ประมาณนึง เพราะส่วนมากมันเป็นกระปุกแบบควักแบบ whatever แต่แบบเฮ้ยตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าใช้ง่ายนี่ แล้วก็ทาเสร็จปุ๊บมือไม่เลอะ ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวฝาเล็กๆ มันจะหล่นไปไหน เพราะฝาก็ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึง แล้วก็ฝาปิดง่าย ฝาปิดดี ใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วฝาไม่แตกก็คือ happy นะ เพราะบางทีอาจจะมีปัญหาฝาแตกฝาหลวมหรือ whatever อันนี้ได้ไปเลยห้าเต็มห้าค่ะ รวมแล้ววันนี้น้องคนนี้ได้ไปที่ สี่จุดหก เต็มห้าคะแนนค่ะ ณตอนนี้เรามาดูกับ top สาม ในคอนเทนต์วันนี้ขอเริ่มจากอันดับที่สามก่อนเลยนะคะน้องได้คะแนนไปที่ สี่จุดสอง เต็ม ห้า คะแนนค่ะได้แก่น้องอิงกุและ Cathy Doll ค่ะ ได้ครองมงกุฎร่วมกันไปเลย และอันดับที่สองของเราน้องได้คะแนนไปที่ สี่จุดสี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะได้แก่น้องวาสลีนละอันนี้ทาค่ะ ไม่รู้จะถือฝั่งไหนงงไปหมดก็คือคอนเทนต์นี้ไม่มีใครโดนทิ้งไม่มีใครได้โหลเพราะว่ามันดีกันทั้งหมดและอันดับที่หนึ่งได้แก่ EYETA Beauty ค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะไหนบอกว่าไม่ให้คะแนนไม่ได้ไม่ได้อะโอเคถึงเราถึงแม้ว่าเราจะรักน้องและอินและชอบแค่ไหน อันดับหนึ่งได้แก่ Lip It ค่ะ น้องเขาได้คะแนนไปที่ สี่จุดหก เต็ม ห้า คะแนนค่ะก็เรียกว่าเป็นลิปบำรุงปากที่ลูกรักสำหรับใบตาเลยนะคะ ต้องบอกว่าเอามารีวิวทุกตัวไม่มีตัวไหนได้โหลเพราะว่ามันคัดมาเฉพาะตัวที่ตาชอบจริงๆแล้วก็แบบปลื้มแล้วก็รักแล้วใช้บ่อยจริงๆเนาะก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยทำไมคอนเทนต์นี้มันไม่ค่อยมีติไม่ค่อยมีด่าเครื่องด่ามันไม่เปิดหรือยังไงเออก็นั่นแหละมันก็เป็นรวมของที่ชอบเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ติมากอาจจะยังนิดหน่อยเรียกว่าแคปตัวไหนไปซื้อก็ปังก็ happy นะคะเนี่ยแหละแล้วถ้าใครอยากให้ตาทำรวม item beauty อะไรอีกหรือว่าของกินของใช้ให้คะแนนอะไรอีกก็บอกกันมาได้นะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยดิฉันอ่านคอมเมนต์ทุกอันสำหรับวันนี้ดิฉันไปลาค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ไม่เอาลิปออยล์
เอาเอาไม่เอาลิปอิงกุไม่เอาลิป Cathy Doll ไม่เอาลิปทะมึงจะเอาอะไรหมดแล้วเออ